อืมกลืนน้ำลายแป๊บ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำปลากระพงผัดพริกแกงใส่กระชายนะคะ ค่ะเน้นๆสมุนไพรกันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะเลือกใช้เนื้อปลากระพงค่ะอ่า กาญก็แล่เอาแต่เนื้อนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะนะหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้ไว้เลยค่ะ ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ เนื้อปลาหนึ่งตัวนะคะ ปลากระพงหนึ่งตัว กาญสามารถทำได้สองเมนู กาญจะเอาเนื้อมาผัดพริกแกง แล้วก็ส่วนหัวพุงโครง กาญจะเอาไปต้มยำ กาญจะเน้นเลยค่ะ กระชายค่ะ กระชายนะเพื่อนซื้อมาเป็นนิ้วๆอะค่ะ ล้างทำความสะอาดได้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มาซอยเองนะคะ ซอยบางๆแบบนี้ค่ะ กาญจะเตรียมไว้เยอะเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใบโหระพาเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นแฉลบตกแต่งนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ พริกแกงค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แหนมกะปิลงไปค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะกับก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของปลาก่อนค่ะ วิธีการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะคะ แล้วก็ไม่ให้เนื้อปลาแตกอะค่ะ นี่เลยการจะใช้แป้งทอดกรอบค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามที่มีอะค่ะโรยลงไปแบบนี้ค่ะ หนึ่งช้อนพอนะคะ คลุกเคล้าแบบบางๆพอ เนี่ยค่ะ เป็นวิธีการทอดปลาแบบง่ายๆนะคะจำเป็นค่ะที่จะต้องเอาปลาไปทอดก่อนเนาะเนี่ยบอกเลยค่ะ มือใหม่ขนาดไหนนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แบบนี้ค่ะ อ้าวโอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็เอาไปทอดได้เลยค่ะ เตรียมน้ำมันนะคะสำหรับทอดปลาค่ะ อ้าวค่ะ การใช้น้ำมันจากการทอดปลาครั้งที่แล้วนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ ให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ นี่ปลานะคะที่เตรียมไว้ค่ะปะแป้งให้เขาแบบนี้เลยค่ะ ขาวจั๊วๆแบบนี้เลยค่ะ คิดว่าปลาคงชอบ <laughs> อ่าน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เบาไฟค่ะ นี่การใช้มืออังเอานะ ใช้ระบบสัมผัสอ่าสัมผัสไม่ใช่ว่าเอามือลงไปจุ่มนะ <laughs> สัมผัสแบบนี้พอค่ะ อังอังดูนะ โอเคค่ะ ไอความร้อนเขาขึ้นมาเยอะละ เราก็เบาไฟลงค่ะ เหลือไฟกลางนะคะ ค่ะ เอาทางด้านส่วนหนังนะคะ ลงไปก่อนค่ะ หงายหงายเนื้อปลาขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในระยะแรกค่ะ อย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับเขานะ เดี๋ยวพอเวลาเขาได้ที่อ่ะ อืมเขาจะลอยขึ้นมาเองนะคะ ค่ะ นี่เห็นไหมปลาค่ะ เขาส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ อ่า หันกลับมาดูนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าปลาเขาจะติดกระทะนะคะ นี่สวยงามตามท้องเรื่อง ค่อยๆพลิกไปพลิกมาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ปลาเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เมื่อก่อน <laughs> ขำตัวเอง แม่ใช้ทอดปลาเนาะเออด้วยถ้าเป็นปลาสดแบบนี้นะเมื่อมองไม่เห็นเป็นปลาเลยอะ เละเทะหมดนะคะใจต้องใจเย็นๆด้วยนะคะทอดปลาไฟใจอ่าเนี่ยค่ะใส่ เทคนิคเล็กๆลงไป เออสงสัยนะการสงสัยมาตลอดว่าทำไมเราไปนั่งกินร้านอาหารน่ะทำไมเขาทอดปลาสวยจังคือแน่นอนอะคือน้ำมันเยอะอะคือใช่อยู่ละ <laughs> อ๋อพอมารู้ทีหลังอ๋อถ้าทำแบบนี้ได้นี่นะอ๋อนี่เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะการคลุกแป้งแล้วทอดแบบเนี้ยน้ำมันจะไม่เสียโอเคแหละน้ำมันไม่เสียนะคะในรอบแรกพอครั้งที่สองอะค่ะใช้ทอดสองครั้งพอพอทอดสองครั้งเสร็จแล้วเนี่ยอย่างครั้งที่สองเนี่ย ดูนะคะน้ำมันเขาก็ยังไม่คล้ำไม่ดำนะแต่การก็ไม่เอาแล้วค่ะไม่ไม่ใช้ต่อละ ใช้แค่สองครั้งพอนะคะ มีนะมีพี่อ่ะเขาเอาน้ำมันเก่าอ่ะอ่าน้ำมันเหลือจากทอดปลาน้ำมันเก่าอ่ะเอาไปทำสบู่ได้นะแปรรูป ทำสบู่เอาไว้ขัดหม้อ ไว้ขัดหม้อขัดกระทะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยประมาณนี้นะคะปลาก็มีความเหลืองกรอบน่ากินแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะก่อนที่จะตักปลาขึ้นนะคะทุกครั้งเลยค่ะของทอดนะคะการจะเร่งไฟให้แรงสุดเลยนะคะเพื่อเป็นการไล่น้ำมันค่ะไม่ให้ปลาค่ะเขาอมน้ำมันนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะการก็จะตักปลาขึ้นค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะได้ปลาแบบกรอบๆแล้วนะคะไปผัดพริกแกงหอมๆชวนกินแล้วค่ะค่ะน้ำมันนะคะอย่างที่การบอกอะค่ะเนี่ยถ้าทอดปลาวิธีนี้ค่ะน้ำมันนะคะเขาจะไม่คล้ำไม่ดำไม่เสียนะคะแต่ว่าการผ่านการทอดมาแล้วสองรอบนะคะการก็จะไม่เอานะคะ ค่ะการจะพักปลาไว้ก่อนนะคะให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ การเทน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมกระทะค่ะเราจะมาทำการผัดพริกแกงกันค่ะค่ะใส่น้ำมันนะคะ อ่าพอประมาณนะคะพริกแกงค่ะกับกะปินะคะลงไปผัดเลยค่ะนี่สำคัญที่ขั้นตอนนี้นะคะเมนูผัดพริกแกงอะค่ะต้องผัดพริกแกงให้ได้นะคะให้หอมฉุยเลยค่ะ เนี่ยถ้าแม่การผัดนะแม่การจะถนัดกับเมนูผัดพริกแกงนะแล้วก็ผัดออกมานะแบบหอมพริกแกงเชียว <laughs> ใช้ไฟอ่อนๆค่ะในการผัดนะคะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรง ค่ะเขาจะกระเด็นนะคะใช้เวลาผัดสักแป๊บนึงนะคะรับรองค่ะผัดออกมาแล้วอ่ะหืมอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยใส่กะปิเข้าไปด้วยนะเขาจะเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้นะคะ เอาค่ะผัดพริกแกงนะคะประมาณนี้ค่ะหอมได้ที่แล้วนะคะการจะเติมค่ะในส่วนของน้ำนะคะลงไปค่ะเราจะทำเป็นน้ำซอสผัดกันค่ะ สักประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ปรุงรสชาติค่ะด้วยน้ำตาลนะคะก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะสักประมาณครึ่งช้อนนะคะ ตามด้วย น้ำปลาค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนค่ะ จะออกเค็มๆแล้วก็มีหวานๆนะคะ เค็มๆหวานๆค่ะ เมนูนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้ออกหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ปรับแต่งรสชาติค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ รสชาติของการนะคะ มีเค็มมีหวานดีแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ กระชายค่ะ ใส่กระชายลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ผัดกระชายให้มีกลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ พริกค่ะ เนี่ยค่ะ ผักนะคะ ใบโหระพาใส่เลยค่ะ อ่า วิธีการนะคะ ผัดอย่างไรให้ปลาค่ะ เขายังคงความกรอบนะ นี่ ผัดเครื่องให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ได้ที่แล้วปิดแก๊สค่ะ ปลาค่ะ ลงไปคลุกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีการนี้จะทำให้ปลานะคะ เขายังจะคงความกรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ น้ำซอสแบบคลุกคลิกเนาะ จบแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ ผักสดๆมาค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ แก้มกับเมนูนี้นะคะ ค่ะ ไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลาทอดผัดพริกใส่กระชายนะคะ นี่เลยค่ะ รสชาติเจ้มจ้นค่ะ เข้มข้นนะคะ ถึงรสสมุนไพรแน่นอนค่ะ กินกระชายเยอะๆ ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ซอยกระชายใส่เยอะๆนะคะ อร่อยค่ะ หอมฟุ้งๆเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า อยากกินแบบเข้มข้นนะคะ ถึงรสชาติค่ะ เมนูนี้จัดเลยค่ะ พร้อมวิธีการทอดปลาแบบง่ายๆนะคะ ให้สวยงามค่ะ แล้วก็พร้อมวิธีการผัดให้ปลานะคะ เขามีความกรอบนุ่มนะคะ นี่เลยจ้า วิธีนี้เลยค่ะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ